มากันที่จังหวัดยะลาค่ะได้มีการจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัดเลี้ยงอาหารผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำกลางยะลาเฉลิมพระเกียรติในหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวานนี้นะคะที่เรือนจำกลางยะลานายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เป็นประธานเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัดประจำปี 2568 ซึ่งทางด้านสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดยะลาจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมที่ผ่านมาภายในพิธีด้านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็ได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะกล่าวอศิรวาทถวายพระพรชัยมงคลและร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องขังหญิงจำนวน 150 คนพร้อมด้วยผู้บริหารหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง
สำหรับโครงการน้ำพระทัยพระราชทานมีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 27 แล้วค่ะ ตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยประชาชนผู้ยากไร้และก็ผู้ที่เดือดร้อนค่ะ โดยมีการเริ่มโครงการมาตั้งแต่ปี 2541 มาจนถึงปัจจุบัน พระบรมวงศานุวงศ์ได้พระราชทานเงินส่วนพระองค์สนับสนุนกว่า 15 ล้านบาท และยังทรงติดตามความก้าวหน้าของโครงการอย่างใกล้ชิด ซึ่งในปี 2568 เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 73 พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงเจริญพระชนมพรรษา 92 พรรษา สภาสังคมสงเคราะห์จึงได้ร่วมกันกับจังหวัดต่างๆค่ะ จัดกิจกรรมในการเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการและก็ผู้ด้อยโอกาส เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติทั้งสองพระองค์และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ